สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเล่าสู่กันฟังนะคะ ซึ่งเรื่องที่คุณรตีจะเล่าให้ฟังในวันนี้ เป็นประวัติและเรื่องราวความเป็นมาของสนามบินขอนแก่น หรือสนามบินนานาชาติขอนแก่น เดี๋ยวตามคุณรตีไปฟังเลยนะคะว่าสนามบินขอนแก่นเนี่ยเขามีประวัติความเป็นมายังไงตั้งอยู่ที่ไหน ตามไปฟังเลยค่ะ ท่าอากาศยานขอนแก่น เดิมเป็นท่าอากาศยานเล็กๆแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองขอนแก่น มีขนาดทางวิ่งเป็นดินลูกรัง ขนาดกว้าง 30 เมตรและยาว 1,300 เมตร ไม่มีอุปกรณ์สื่อสารเครื่องช่วยการเดินอากาศใดๆทั้งสิ้น ส่วนการให้สัญญาณเครื่องบินขึ้นลง จะใช้เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลท่าอากาศยาน และธงเขียวแดงให้สัญญาณ เมื่อเห็นว่าปลอดภัย นักบินก็จะนำเครื่องลงค่ะ รัฐบาลในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เห็นความสำคัญในการพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มีความเจริญทัดเทียมกับภาคอื่นๆของประเทศ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เลือกจังหวัดขอนแก่นเป็นศูนย์กลางของภาค และให้เป็นศูนย์กลางพัฒนาที่ตั้งอยู่ระหว่างกลางของภาค สามารถเดินทางไปยังจังหวัดต่างๆได้สะดวกโดยทางรถยนต์และรถไฟในบางจังหวัด แต่ยังขาดการเดินทางโดยทางเครื่องบิน ซึ่งธุรกิจต่างๆต้องการความรวดเร็ว ความคล่องตัว การเดินทางโดยเครื่องบินจึงมีความจำเป็น และเห็นสมควรให้เปิดการบินพาณิชย์ขึ้น โดยการให้มีการพัฒนาท่าอากาศยานขอนแก่นที่เดิม แต่ไม่เหมาะสมที่จะขยายปรับปรุง อีกทั้งอยู่ในเขตชุมชน จะทำให้ขยายตัวเมืองไม่ได้ ประกอบกับส่วนราชการต่างๆของจังหวัดก็มีมากขึ้น ไม่มีที่ปลูกที่ทำการ จึงได้ให้จังหวัดขอนแก่นจัดหาที่ดินแห่งใหม่ เพื่อทำการก่อสร้างท่าอากาศยานใหม่ ทดแทนท่าอากาศยานเดิม โดยมีข้อตกลงระหว่างกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงกลาโหม โดยกองทัพอากาศ ในที่สุดก็เลือกได้ที่ดินซึ่งเป็นที่สาธารณะ ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันตกประมาณ 8 กิโลเมตร และเป็นที่เหมาะสมที่จะสร้างท่าอากาศยานได้ค่ะ ในปีพุทธศักราช 2505 สำนักงานการบินพลเรือน กรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม ได้เป็นส่วนราชการที่รับผิดชอบในการก่อสร้างท่าอากาศยานขอนแก่นขึ้นใหม่ โดยเริ่มปลูกสร้างคืออาคารที่ทำการและที่พักผู้โดยสารชั่วคราว ลักษณะเป็นเรือนไม้ โรงเก็บเครื่องยนต์กำเนิดไฟฟ้า โรงจอดรถยนต์ ทางวิ่งเครื่องบินมีขนาดกว้าง 30 เมตร และยาว 1,000 เมตร ลานจอดขนาดกว้าง 60 เมตร และยาว 90 เมตร พื้นที่ลาดยางแอสฟัลต์ เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2506 บริษัทเดินอากาศไทยจำกัดได้นำเครื่องบินดักลาส DC-3 บรรจุผู้โดยสาร 28 ที่นั่งทำการบินเส้นทางกรุงเทพขอนแก่นอุดรนครพนมอุบลราชธานีกรุงเทพ เพื่อดำเนินกิจการขนส่งผู้โดยสาร สินค้า และไปรษณีย์ภัณฑ์ ซึ่งเป็นเส้นทางทำการบินมายังจังหวัดขอนแก่นเป็นครั้งแรก ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะท่าอากาศยานขอนแก่นได้ประกาศเป็นท่าอากาศยานอนุญาตตามพระราชบัญญัติการเดินอากาศเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2506 และต่อมาประกาศเป็นท่าอากาศยานศุลกากร เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2534 ปัจจุบันท่าอากาศยานขอนแก่นมีจำนวนผู้โดยสารมาใช้บริการทั้งขาเข้าและขาออกรวมกว่า 3,500 คนต่อวันหรือ 1.8 ล้านคนต่อปี ซึ่งเกินขีดความสามารถของตัวอาคารหลังเดิม ซึ่งสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2546 และเมื่อวันที่ 2 กันยายน ปีพุทธศักราช 2564 ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นได้เปิดใช้อาคารผู้โดยสารส่วนที่ต่อเติมขึ้นมาใหม่เป็นครั้งแรกค่ะท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นหรือสนามบินขอนแก่นตั้งอยู่ในตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ห่างจากตัวเมืองไปทางทิศตะวันตกประมาณ 8 กิโลเมตร ห่างจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 12 คือถนนจากจังหวัดขอนแก่นไปที่จังหวัดเลย ประมาณ 2 กิโลเมตร มีพื้นที่ประมาณ 1,113 ไร่ค่ะ ปัจจุบันสายการบินไทยแอร์เอเชียได้เลือกท่าอากาศยานขอนแก่นเป็นฮับหรือเป็นศูนย์กลางการบินของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทางท่าอากาศยานขอนแก่นได้เร่งขยายท่าอากาศยานทั้งอาคารผู้โดยสาร รันเวย์ และส่วนต่างๆ เพื่อรองรับการเป็นท่าอากาศยานนานาชาติด้วยค่ะ
เดินมาจากทางด้านโน้นนะคะ หลังจากที่ลงเครื่องมาแล้ว ถ้าใครมีสัมภาระมีกระเป๋าที่ต้องรับก็มารับตรงนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีกระเป๋าที่จะรับก็เดินออกช่องนี้ได้เลย ช่องทางออกนะคะ ไปเราไม่มีสัมภาระที่จะรับค่ะ เราออกได้เลยค่ะ Welcome to ขอนแก่น นี่คือทางออกค่ะ บินภายในประเทศนะคะ มาถึงสนามบินขอนแก่น ช่องเนี้ยเดินออกมารับกระเป๋าหรือไม่รับกระเป๋าก็เดินออกมาช่องนี้ละค่ะ ถ้ามีคนมารับหรือมีญาติมารับก็นั่งรอรับกันอยู่แถวเนี้ยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีคนมารับก็ไปเองตามสะดวกสบาย ถ้าจะมีรถบริการสาธารณะก็มีค่ะ รถบัสก็มี รถแท็กซี่ก็มีนะคะ เข้าเมืองเขาก็จะมีขอนแก่นซิตี้บัสนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะมีบอกเวลา แล้วก็มีบอกว่าไปจอดที่จุดไหนบ้างในเมืองขอนแก่นนะคะ หรือจะเรียกแท็กซี่ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา หรืออีก choice หนึ่งถ้าใครเช่ารถไว้แล้ว ก็มารับรถเช่าได้เลย โซนนี้จะเป็นโซนเคาน์เตอร์รถเช่านะคะ ทั้งทางด้านนี้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย ฝั่งโน้นก็มีนะคะ มีหลายบริษัทค่ะ ประมาณเกือบ10เคาน์เตอร์นะคะ เท่าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ที่นี่คือสนามบินนานาชาติขอนแก่นนะคะ ฝั่งผู้โดยสารขาเข้าค่ะ ด้านนี้
โปรดแสดงบัตรที่นั่งพร้อมบัตรประชาชนหรือหนังสือเดินทาง
นะคะ เคาน์เตอร์ที่ต่างๆ
เพื่อการตรวจสอบขณะขึ้นเครื่อง
ที่ทางออก ประตู1 ประตู2 ประตู 3 ประตู 4
สำหรับผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งแถวอื่นกรุณารอเรียกลำดับ
เดี๋ยวเรารอที่ประตู3แล้วกัน เดี๋ยวมีรถมา รับค่ะ
Thank you for waiting.
ตรงเนี้ยด้านหน้านี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นจอดรับไม่จอดรถ <laughs> drop off and pick up only จอดนานไม่ได้นะคะ มารับแค่นั้นค่ะ ผู้โดยสารออกมาก็คือมารออยู่ตรงนี้เลย รถที่มารับก็ออกมา เนี่ยประมาณนี้นะคะ